ทีนี้คุณธรรมโสดาบันเนี่ยจะ ที่ง่ายๆเนี่ย จะมี4ข้อ นะ ที่มีความเหมือนกัน3ข้อ และข้อที่4เนี่ยเปลี่ยนไป3แบบ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ต้องไม่หวั่นไหวเลยมีหนึ่งเดียวเท่านั้น อย่างที่4คือมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ผู้เจ้าชี้มาที่ศีล5นะ เรามี4ข้อนี้ ผู้เจ้าให้พยากรณ์เราว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว อีกอันหนึ่งที่คล้ายกันคือ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วข้อที่4คือเห็นอริยสัจ4เห็นอริยสัจ4ข้อที่สำคัญคือเกิดกระดับ นะ นั่งรู้ลมหายใจเนี่ยพอเพลินเห็นเกิดละความเพลินเห็นดับ พอเห็น